เดินหารับแม่หน่อยเร็วๆโอ้โอ้ลูกข่อยเอานับนับโอ้หัวเข่าโอ้ย
เออเออขึ้นรถนะขึ้นรถ
รับกระเป๋าแม่หน่อยอาร์ต โอ้กระโดดให้พ่อดูโชว์ค่ะโอ้ยโชว์ความแข็งแรงค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ไปจูงแม่ เอาอ๋อยังยังกระโดดอยู่ เอาหนึ่ง สอง ฮึดสามอ้าวแอนไม่ไหวแล้ว ฮึดหนึ่ง สอง จ้ำไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถแล้วค่ะ
ก็ก็เดี๋ยวเกี่ยวเลยจากกระบวนแดง ไปเจอกันร้านส้มตำ
นั่งได้นั่งเข้าไปก่อนเจ้าเข้าไปก่อนจ้า เจ้าเข้าไปเลย อันนี้เรามีสมาชิกไปหนึ่งคนนะคะ บ๊ายบายค่ะปิดคลิปค่ะ บ๊ายบาย ครับ
เจอกันใหม่
สารคามกลับแล้วค่ะสารคาม
คันนั้นกรุงเทพ อ๋อ
ไม่ค่ะอันนี้กรุงเทพสารคามมากลับไปแล้วยาแตนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว ย่าแตนไปแล้ว เขาไปแล้ว ย่าแตนเบาหวานขึ้นแล้วไปเร็ว
คิดถึงบ้านมากนะ
คิดถึงบ้านเบาหวานขึ้น
ขอหน่อย
อุ้ย นี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เขาเรียกอา
มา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 
เดี๋ยวให้อาอาร์ต
ใคร นาอาร์ต
นาอาร์ตเออน้องแม่ต้องนั้น จะให้นาอาร์ตทำสไลเดอร์ให้หนูไหมเอาไหมแบบเอาไหม
อืม
บอกเลย นาอาร์ต พูดก่อนนาอาร์ต ทำสไลเดอร์
สวัสดีค่ะ
อ้าวอันนี้พูดก่อนทำสไลเดอร์ให้ให้หนูหน่อย
สวัสดีค่ะก่อน
เออเออ
อ๋อให้หนูหน่อย
ไหนอาร์ตขอโทษหนูยัง
เอออ่ะ
<laughs>
ต้องขอโทษเออนี่อ่ะตีตีนะอาร์ตเลย
อาร์ตขอโทษก่อน
ร้องไห้
เออ
อ่า
อาตี
อ่า อาร์ตอย่าดุน้องนะ
ตีตีตุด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 
จะดูหนูนะ
เออ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
พี่จุดไปแล้ว
จูนไปแล้วบ๊ายบายลุงจูนก่อนบ๊ายบาย
อ่ะขอตังค์อาร์ตทำไงขอตังค์อาร์ตทำไง ขอ
อ้าวแล้วเหลือคนนึงอ่ะตกรถบอก ไปแล้ว
เดี๋ยวติ่มไปก่อนหมู่
แม่
เอาบิ้นกลับมาทำไมอ่ะ
อุ้ยอยากเข้าไปนะออกไม่ได้นะ ออกไม่ได้นะ
เขาขับเพื่อดูเพื่อดูเฉพาะ
ออกไม่ได้นะ
ไปถูกไฟแดงเลี้ยวขวา
หนูกลับกับลุงเก่งไหม
ยาว
ไม่
ไปไหนก็ได้ที่ใกล้ปตทสุด
รถลุงมีการ์ตูนด้วยนะ
เอาไปหวีผมให้ลุงหน่อย หวีผมให้ลุงหน่อย
อเมซอน
นี่นั่งรถลุงนี่มีการ์ตูนกบด้วยนะ
ใคร
ตู้กลับมาอีกคันแล้ว
อ้าวกลับมาไหม
ลืมอะไรคะ
เฮ้ย
จากเด็กที่ไม่ได้เลยนะ
คันนี้กลับ
ลืมอะไร